สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ต่อไปนะคะ เป็นการ แช่ฟองน้ำลงในกระมังนะคะ ลงในกระมังแล้วก็เติมน้ำลงไปนะคะ เรากดฟองน้ำให้น้ำอิ่มตัวเลยนะคะ ให้ฟองน้ำอิ่มตัวเลย นะคะ เติมน้ำลงไปนะคะ แล้วก็กดฟองน้ำ เพื่อที่ให้ฟองน้ำเขาซับน้ำได้มากที่สุดนะคะ เขาจะได้ชุ่มชื่นเนาะ การที่ฟองน้ำชุ่มชื่นก็คือมันจะส่งผลต่อการงอกของเมล็ดขึ้นช่ายนะคะ เราก็ลองจับดูเนาะมัน หนักแล้วเนาะ อิ่มตัว ถ้าไม่อิ่มก็กด ฟองน้ำจะมีแบบสองแบบนะคะ หนูซื้อมาสีเขียวเนาะ การที่ สีเขียวเนี่ยมันไม่ค่อยนุ่มเนาะ เนื้อจะผิดกัน เนื้อหยาบกับเนื้อละเอียด อันนี้จะเป็นเนื้อละเอียดน่าจะการดูดซึมน่าจะดีกว่า นะคะ ต่อไปฟองน้ำเรา อันนี้คือกระมังนะคะ นี่มันอยู่ในกระมังเนาะ ลองวางแล้วมันได้3แผ่นพอดีนะคะ มันจะเหลือนิดนึง นะคะเหลือนิดนึง ต่อไปนะคะเป็นการหยอดเมล็ดขึ้นช่ายนะคะ อันนี้เป็นเมล็ดขึ้นช่ายนะคะ ที่เรา ใส่ เป็นเมล็ดที่เทมาจาก ของหนูใช้ที่เทมาจากถุงเนาะหนูใช้เจียไตนะคะ เจียไตนะคะ แล้วแต่คน บางคนจะชอบยี่ห้ออื่นก็ได้นะคะแล้วแต่ลองเลือกดูค่ะ ก็ต่อไปจะเป็นการหยอดเมล็ดนะคะ จะหยอดให้ดูนะคะ ตรงนี้เนาะที่เราผ่าไปเล็กๆเนาะอันนี้คือหนูตัดแล้วหนูตัดเพราะว่าตัดไว้มันเป็นการที่ว่าถ้าเราตัดไปปุ๊บ แล้วเวลาเราจะแยกออกไปใส่ถ้วยใช่ไหมคะ มันจะดึงออกง่าย ถ้าเมล็ดพันธุ์ขึ้นแล้วเรามาตัดอะหนูกลัวมันจะไปโดนต้นเนาะแล้วก็โดนรากของมัน ค่ะ แล้วก็เป็นการหยอดเมล็ดนะคะ ก็เอาไม้นะคะ จุ่มไปในน้ำก่อนแล้วก็สลัดหน่อยหนึ่งเพื่อการที่ว่า จุ่มไปแล้วเมล็ดจะติดปลายไม้ใช่ไหมคะ แล้วก็เราก็หยอดเนาะ หยอดลงไป นะคะ ทำแบบนี้นะคะ หยอดเมล็ดลงไป บางคนก็จะกองก็ได้เนาะ กองก็จะขึ้นดีอยู่เหมือนกัน นะคะ มันก็จะติดหลายเม็ดหน่อยนะคะ แต่ละหลุม เราก็จะเพาะไว้นะคะ ประมาณ2อาทิตย์ก็จะเอาลงถ้วยเนาะ แล้วก็ปลูกในระบบ ไฮโดรน้ำนิ่ง นะคะ อันนี้เป็นการเพาะเมล็ด ถ้าเมล็ดเยอะเกินไปก็ต้นก็จะ ไม่สวยเนาะ มันจะใหญ่ มันจะไม่ใหญ่ มันจะเล็ก นี่ หลายเม็ดอยู่ค่ะ อันนี้เป็นการทดสอบเนาะ การทดลอง เพราะว่าหนูก็ทำครั้งแรกนะคะ กับขึ้นช่าย ไม่รู้ว่า จะได้ดีแค่ไหนไม่รู้นะคะ ต้องลองผิดลองถูกไปก่อนเนาะ เดี๋ยวเราต้องมาดูกันอีก2อาทิตย์ ว่าเขาจะเจริญเติบโตดีไหม จริงๆ1อาทิตย์นี่ก็ เริ่มโตแล้ว แต่ต้องมาดูการงอกของเขาว่าจะดีแค่ไหน หยอดไปค่ะ หยอดให้เต็มเลยนะคะ ถ้า เราหยอดประมาณฟองน้ำละหลุมรูละ ประมาณ 5-6 เม็ดอะไรเงี้ย ไม่เกิน10 เม็ดอะหนูว่ามันน่าจะต้นใหญ่กว่านะคะ หยอดไปค่ะ บางคนเขาจะกองเนาะ กองเป็น ไม่หยอดเยอะขนาดนี้นะ เขาจะกองข้างบน กอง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  นะคะ ก็งอกเหมือนกัน รูหาย อันนี้ทำกินในครัวเรือนนะคะ อันนี้คือแบบเราทดลองทำก่อนนะคะ แล้วก็ถ้า การเจริญเติบโตดี ผลลัพธ์ออกมาดีก็อาจจะขยายแปลงนะคะ ก็ทำใหญ่ขึ้นเนาะ โอเคค่ะ หยอดจนกว่าจะหมดเลยนะคะ แล้วก็ไปตั้งอยู่ใน ที่มีแสงสว่างนะคะ เพราะว่าถ้าอยู่ในร่มเกินไปต้นเขางอกขึ้นมาแล้วมันจะยาวเนาะ มันก็จะไม่สวย ต้องอยู่ในที่มีแสงสว่าง อากาศถ่ายเทหน่อย โอเคค่ะ